คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถ Honda Civic เอฟ ซี ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยใครที่มองหารถ Civic อยู่นะคะ กับตัว เอฟ ซี ตัวนี้คลิปนี้ห้ามพลาดสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับ Honda Civic เอฟ ซี กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ถือว่าเป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้น้ำหนึ่งบอกก่อนนะว่าค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก สามร้อย ค่ะนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวรถตัว Civic อยู่นะคะ ภายในกว้างก็ออปชั่นตัวนี้ก็ไม่แพ้ใครค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคันกันค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ เข้ามาดูตัวรถได้นะคะ และรถทุกคันค่ะ เราคัดเกรดสภาพเดิมมา หากนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง นำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะคะ มาเริ่มจากไฟหน้ากันค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ไฟ Daytime Running Light ค่ะ น้ำหนึ่งให้ดูไฟใกล้ๆนะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโฉมอีกโฉมหนึ่งนะ ที่แบบว่าเป็นโฉม Minor Change นะคะ ได้กรอบไฟตัดหมอกเดี๋ยวก็คือจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยตัวโครเมียม อ่ะ ป้ายทะเบียนก็จะได้ได้ป้ายนี้ไปนะคะ กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ นี่ แล้วก็พร้อมกับไฟฝั่งนี้นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะค่ะ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ อ่ะ แล้วก็ฝานะคะ สันเหลี่ยมตรงฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูด้านข้างตรงนี้ สนใจยังไงสามารถเข้ามาทดลองขับได้ เข้ามาดูตัวรถได้เลย อันนี้เป็นแมลงนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ นี่ค่ะ สันเหลี่ยมคมตรงกระโปรงคันนี้ปรับสภาพให้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารถทุกคันค่ะ เรามีการปรับสภาพให้นะคะ ถ้าใครมาแล้วนะคะ อ่า อยากมาทดลองขับก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลย หรือว่า เอ่อ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้น้ำหนึ่งขอรับ รายได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ขึ้นละกันนะคะ ขออยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้น ถ้าจะออกคนเดียวนะคะ ขอรับรายได้อยู่ ส หมื่นสองพัน ขึ้น เพราะว่าเครดิตดีนะคะ ก็คืออัพจัดยอดได้แต่ว่ารายได้ต้องเป็น สอง เท่าของค่างวดค่ะ ในเรื่องของเครดิตอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะ ยกหูโทรหาสอบถามคุยรายละเอียดกันได้ คันนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ใกล้ๆกับซุ้มล้อนะคะ รวมไปถึงนะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างด้วย คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กสีเทาดำนะคะ แม็กห้ารูโลโก้ก็อยู่ตรงกลางชัดเจนเลย ซีรีส์ยางคันนี้ค่ะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า นะคะ แซด อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ก็คือแม็กขอบ สิบหก นิ้วค่ะ ก็ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ได้เป็นสีเทาดำ ตัวนี้นะคะได้เป็นถ้ายางตัวเนี้ยณปัจจุบันตรงนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เราก็จะดูนะถ้ายางแตกลายงานหรือว่าไม่มีดอกยางแล้วนะคะ เราก็จะมีการเปลี่ยนให้นะคะ เอามาดูในส่วนของโช้คค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูโช้คใกล้ๆ สันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็แนบชิดสนิทนะคะ สนใจยังไงก็เข้ามาดูตัวรถได้ คันนี้ค่ะเป็นตัวท็อปก็จะมีตัว Lane Watch ด้วยนะคะ ก็คือเป็นตัวที่มองมุมอับฝั่งด้านซ้ายนะนี่ อ่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็สันเหลี่ยมคมด้านข้าง โครเมียมค่ะนะที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะด้วย มาดูภายในกันค่ะ มาดูภายในกันพวกตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูพวกตัวน็อตรอยเมคอัพต่างๆ ก็มีสีเขียวแต้ม แผงประตูสีดำนะคะ แผงประตูสีดำ ตรงนี้ก็เป็นตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนัง นี่ค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำ คอนโซลด้านหน้าค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ คุมโทนนะคะ ได้เป็นสีสีดำนะ ตรงนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนหนังนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เดิน ตัวนี้ก็เป็นสีเงินนะคะ นี่ ภายในได้เป็นเบาะหนังค่ะนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง กระจกด้านหน้าได้เป็นกระจกเดิมนะคะ เป็นตาโตโยต้านะคะ ก็ถุงลมนิรภัยคันนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ จัดเต็มเลยนะคะ ได้ถึงแปดใบด้วยกันได้เลยนะคะ มีม่านด้านข้างด้วย อันนี้ก็คือเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และพวกตัวน็อตต่างๆ นี่ให้ดูตัวน็อต ตัวน็อตต่างๆ พี่ๆขาสนใจคันนี้นะคะ ศูนย์ เก้าห หก หนึ่งเก้าแปด สี่เก้าหกสาม ศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าแปด สี่เก้าหกสาม โทรมาหาน้ำหนึ่งได้มาปรึกษานะคุยรายละเอียดในตัวรถได้ น้ำหนึ่งขอพาดูโครงสร้างตัวรถหลักๆละกันนะคะ พาดูโครงสร้างตัวรถหลักๆละกันนี่ค่ะ แล้วก็แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะ แม็กนะคะจะได้เป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดประตูไว้เนาะ เพราะว่าตอนนี้น้ำหนึ่งก็รีวิวอยู่ที่สาขาหนึ่งนั่นแหละ อยู่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ ก็ภายในนี้คือกว้างเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ก็ที่นี่เขาก็จะล็อกรถ แล้วก็จะมีน้องๆไลฟ์สดกันค่ะ พี่สามารถเข้ามาดูตัวรถได้นะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ ส่วนด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบ ได้ท้าย ท้ายรุ่นเนี้ย น้ำหนึ่งคิดว่าท้ายเนี้ยตัว Civic อะเขาจะสลับกันนะ นะ โฉมนางฟ้าก็จะแบบโหยอดนิยมเนาะ ก็จะเอ่อ เอฟ บี เอฟ ดี นะคะ เอฟ บี นี่ก็ถือว่ายอดนิยมเหมือนกันนะ แต่ว่ามารุ่นเนี้ยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่แบบว่า ฮือฮา แล้วก็ดูแบบสปอร์ตมากๆนะ ถ้าเป็นตัว เอฟ ซี นี่ค่ะ ได้ท้าย ไฟท้ายเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วย นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย อ่ะ อันนี้ก็คือด้านท้าย ท้ายกว้าง เครื่องพันแปดค่ะนะคะ เครื่องพันแปดท้ายกว้าง นี่คือด้านท้ายน้ำหนึ่งให้ดู สภาพตัวรถนะคะ เข้ามาดูได้เลย น้ำหนึ่งอยากให้เข้ามาเห็น มาลองขับดีกว่า แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะ ไม่ ไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ แอดไลน์น้ำหนึ่งได้นะ แอดไลน์ตามเบอร์ได้เลย ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสี่เก้าหกสาม หรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวแอดไลน์คุยกันค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ จะส่งรูปให้ดู หรือว่าอยากจะดูวิดีโอ หรือว่าอยากวิดีโอคอลตรงไหนก็ได้เลย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะ คานด้านหลังนี่ค่ะ ก็มาพร้อมคานด้านหลังสวยๆเท่ๆเลยนะ อ่ะ มาดูกันต่อ สปอยเลอร์นะคะ ตรงนี้ ตัวนี้จะไม่ได้แบบมีสปอยเลอร์มา มาให้นะคะ ก็จะเป็นตัวแบบรับลู่ลมเล็กๆนะคะ อยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็มีระบบไล่ฝ้าค่ะ กระจกด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นกระจกเดิมนะ เป็นตา Honda ส่วนด้านข้างฝั่งด้านคนขับบ้าง สันเหลี่ยมคมสวยมากนะคะ ปรับสภาพให้ทุกคัน ปรับสภาพให้ทุกคัน เอามาดูล้อแม็กคันนี้ใกล้ๆ นี่นะคะ ได้เป็นสีเทาดำ ดิสเบรกสี่ล้อ มา มาดูภายใน มาดูภายใน ได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารค่ะนะคะ ก็เป็น มีอยู่ฝั่ง ผู้โดยสารนะคะ ด้านข้างของผู้โดยสาร นี่ก็คือคอนโซลด้านหน้า ภายในเขาจะดูสปอร์ตมากๆ เพราะว่าคุมโทนสีดำนะคะ คุมโทนสีดำ เพดานค่ะ มีไฟตรงกลางนะคะ มีไฟตรงกลาง ตัวน็อตต่างๆ สภาพรถเดิมสวยเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นสามร้อย อ่ะ มาดูภายใน พวงมาลัยนะคะ ก็ได้ฟังก์ชันนะคะ ซ้ายขวานะ พวงมาลัยได้ฟังก์ชันซ้ายขวา ได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เป็นปุ่ม Push Start คอนโซล ได้กุญแจถึงสองดอกด้วยกันนะคะ อ่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โลนะคะ ถือว่าเลขไมล์ระยะทางนะ ตรงนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า เนาะ ก็คือเป็นรถการรถใช้งานค่ะ พี่ๆค่ะ อ่ะ ของเราไม่มีกับไมล์กอไมล์ค่ะ ไมล์มายังไงเราก็ อย่างนั้นเลยนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ อันนี้ก็คือ กล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ นี่ เบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกมือไฟฟ้า นี่ก็คือคอนโซลหน้า กระจกมองหลังนะคะ มีตัวปรับลดแสง อ่ะ มีกระจกตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ มีกระจกทั้งสองฝั่ง เดี๋ยว อ่ะ ไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ได้กุญแจถึงสองดอกเลยนะ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ดูภายในสักนิดนึง สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อันนี้ก็คือเปิดท้ายอยู่ตรงนี้นะ จริงๆด้านท้ายอ่ะ ถ้ารถไม่ได้โดนล็อกนะคะ ปลดล็อกแล้วเนี่ย คือสามารถเปิดด้านท้ายได้เลย หรือว่าเปิดด้านท้ายจากตรงนี้ก็ได้ เปิดด้านท้ายจาก อ่า ด้านท้ายเองก็ได้ หรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็มีระบบนะคะ สตาร์ทรถผ่านรีโมทได้นะคะ สตาร์ทรถผ่านรีโมทได้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็กระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับและฝั่งด้านข้างคนขับเนี่ยเป็น all auto เป็น all auto นะ นี่ก็คือแผงประตูสีดำ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่แบบอยากได้รถสปอร์ตเท่ๆนะคะ กับ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวท็อปด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งกดตรงนี้ให้ดู ปึ๊บ นี่ค่ะ ก็จะมองเห็นฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝั่งกล้องด้านซ้ายเมื่อกี้เป็นตัว Lane Watch นะคะ ก็คือเวลาเราวิ่งแบบผ่านทางอับหรือว่าเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีตัว Lane Watch ด้วยเหมือนกัน นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ เนี่ยน้ำหนึ่งเปิดประตูสี่ข้าเอ่อทั้งหมด เปิดประตูทั้งหมดใช่ไหม เมื่อกี้หน้าจอเขาก็ อ่า เนี่ยบอกให้ดูว่า เตือนให้ดูว่าประตูเปิดนะ ประตูเปิด สลับกับน้ำมันใกล้จะหมด อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่มาเริ่มให้ดูตั้งแต่พวกตัวน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะ เบ้าโช้คนะ เบ้ากะโหลก ตรงนี้จะเป็นตัวที่ใส่น้ำฝนเนาะ ลูกค้าหลายๆท่านจะบอกว่า Honda Civic เนี่ยทำไมด้านข้างเขาโป่งออกมาแบบนี้ใช่ไหม เหมือนเขาจะออกแบบมาว่าให้ดูรถดูกว้างดูใหญ่นะคะ โดยที่แบบว่าไม่อยากให้ตัวรถหนักเขาก็จะตีโป่งออกด้านข้าง นี่น้ำหนึ่งให้ดู ตัวรถไฟด้านหน้าค่ะนะ สภาพรถตัวนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของชนหนักนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน แต่มีเฉี่ยวชนบ้างเล็กน้อยเป็นธรรมดา เป็นเสน่ห์ของรถมือสองค่ะนะ แต่ว่าชนหนักพลิกคว่ำไม่มีค่ะพี่ๆค่ะ รถมือสองบางทีเนี่ยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้แต่ว่าชนยุบถึงคันด้านหน้าไม่มีแน่นอน อาจจะมีแบบว่าเฉี่ยวเล็กๆ กินสีไปบ้าง ตรงนี้เราอาจจะมีการเก็บงานให้ แต่ว่ากับสีทั้งคันทำทั้งคัน อันนี้ไม่มีแน่นอน ก็จะมีเป็นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆค่ะพี่ๆค่ะนะคะ คันนี้ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะคะ แสนห้า เลขไมล์แสนห้าค่ะ ตัวนี้ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ดูของเหลวให้ แบตเตอรี่ค่ะ เราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะคะ เบ้าโช้คต่างๆนะคะ นี่ ตัวน็อตต่างๆค่ะ ด้านข้าง สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มาทดลองขับรถได้เลยนะ ตัวนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล อ่ะ มาดู แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ Honda Civic เอฟ ซี รุ่นนี้ไม่มีแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงออกจากป้ายแดงมาก็ไม่มีนะ ลูกค้าหลายๆท่านถามเนาะ อ้าวทำไมตัวนี้ไม่มีค่ะ ถ้าจะมีคือใส่ซื้อใส่เองนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่มีออกจากป้ายแดงก็ไม่มีมามกอยู่ครบชัดเจนค่ะนะคะ ตรงนี้ อ่ะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนห้าค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ หรือว่าอยากจะมาดู คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย น้ำหนึ่งขอรับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะคะ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปค่ะ ถ้าจะออกคนเดียวนะคะ แต่ว่าถ้ารายรับไม่พอนะคะ ต้องมีคนกู้ร่วมด้วยต้องมีคนกู้ร่วมนะคะ สนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้ หรือว่าใครไม่สะดวกที่เข้ามาดูรถก็ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หาน้ำหนึ่งได้แล้วน้ำหนึ่งส่งรูปไปให้ดู หรือว่ามีวิดีโอคอลนะคะ หรือว่าจะดูในเรื่องของอัดวิดีโอให้ได้เลยค่ะ สนใจยังไงทักมานะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ